อ่าจริงๆแล้วคนดูเป็นแล้วคัด เก็บ อย่างผมเนี่ย ถ้าผมซื้อพระนะ ห้าสิบองค์ แล้วผมขายไปสี่สิบองค์ผมได้ทุนคืนแล้วเนี่ย สิบองค์ที่เหลือผมเก็บยาวเลย สวัสดีครับ เพราะอะไรพระไม่มีทุนไง อ่า นะเซียนพระเนี่ย เก็บพระได้ เพราะเซียนพระไม่ได้มีเงิน เป็นถุงเงินถังเหมือนเศรษฐี เศรษฐีเนี่ยเขามีธุรกิจ เขาแบ่งกำไรจากธุรกิจมาเก็บพระ เป็นทรัพย์สมบัติ ก็เหมือนเขาซื้อที่ อ่าก็เหมือนเขาซื้อทองก็เหมือนเขาซื้อที่เขาซื้อกองทุนน่ะเหมือนกัน นะเศรษฐีเหล่านี้ก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อพระ เป็นทรัพย์สมบัติ เศรษฐีเขามีเงินถุงเงินถัง อ่า นะครับแต่เซียนพระเนี่ย ไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ต้องหมุนตลอด เพราะอะไรก็ไม่ได้มีธุรกิจเหมือนเศรษฐีนี่ มันก็บอกโอ้โหอยากเป็นเซียนพระเหมือนโอ๊ตจังเลยผมบอกอะโถพี่ถ้าผมมีโรงงานเหมือนพี่ผมไม่เป็นเซียนพระหรอก อ่าเพราะเวลาของนักธุรกิจเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งอ่ะเขาได้เป็นหมื่น เป็นแสน เขาก็เก็บรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาแบ่งเช่าพระ แล้วเขาจะเช่าพระจากใครเขาก็ต้องเช่าพระจากเซียนพระ อ่าซึ่งนักสะสมพระเหล่านี้ เขาดูเป็นด้วย พอเขาดูเป็นอ่ะเขาก็จะดูได้ว่าเซียนพระคนไหนมีหน้าพระแท้ นะ เศรษฐีที่เขาเก็บพระ เห็นป่ะผ่านไปสิบปีพระขึ้นเท่าตัวแล้ว
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอส เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
อ่าพิมพ์บอกผมหน่อยใครที่ ซื้อจริงอ่าหนึ่งคือซื้อจริงพิวิทวัฒน์ครับ ที่อื่นซื้อไม่จริงเหรอครับ อันนี้ผมถามแบบขำๆนะ ทำไมถึงอยากเอาพระมาปล่อยเช่าให้ผม อยากกินกระเพาะปลาเดี๋ยววันงาน ที่บ้านทำให้กินเตรียมไว้แล้วครับ ซื้อง่ายจ่ายเร็วพี่วิทยาสุขตระกูลบอกซื้อง่ายจ่ายเร็วขอบคุณครับ ใครเจอประธานโอถือว่าโชคดีทุกคนทั้งสอนทั้งให้อาชีพขอบคุณครับพี่คมนะสวัสดีครับพี่อรันกว้างนะ ได้ราคาตามตลาดเล่นหาอ่านี่ โอเค นะครับ ทำไมถึงอยากปล่อยเช่าให้ผมแล้วทำไมผมจึง เลือก อาชีพเป็นเซียนพระ ให้ราคาสมควรขอบคุณครับอยากลองว่าเช่าจริงไหมอันนี้นะ คือยังไม่เคยปล่อยเช่าให้ผมใช่ไหม อ่ะโอเค นะครับอยากลองแล้วเมื่อไหร่ที่ต้องถามว่ามีพระอะไรด้วยที่จะมาปล่อยเช่าให้ผม ไม่หลอกอ่าโอเคสวัสดีครับพี่เจมส์บิสเพลนอ่าสวัสดีครับ ไม่ได้แค่ขายแล้วได้เงินอย่างเดียวครับได้มุมมองใหม่ๆเพิ่มขึ้นขอบคุณครับอ่านะคุณอั๋นวัชรพงศ์ ซื้อพระแท้ทุกองค์ นะครับ อ่ะผมก็จะเล่าให้ฟังนี้ว่า ถ้าคุณ รู้จักเซียนพระจริงๆ ผมใช้คำว่าจริงๆนะครับซื้อชัดเจนไม่เอาเปรียบตรงไปตรงมา ทำได้ความรู้เพิ่มสอนทุกครั้ง เคยเอาพระมาปล่อยใช้ผมกี่ครั้งแล้วครับคุณวัฒนา อ่า รายได้จากเซียนพระคือหนึ่ง ไม่ได้แตกต่างจากถ้าเอาจริงนะไม่ได้แตกต่างอาชีพ ขายผักขายหมูเท่าไหร่นะ จริง พระแท้เนี่ย คนที่เล่นพระไม่ประสบความสำเร็จคือ โดนพระเก๊ สำคัญเลยนะครับ โดนพระเก๊ อ่า เหมือนคุณขายหมู เหมือนคุณขายผักขายผลไม้ถ้าคุณดูไม่เป็น โดนผลไม้เน่าโดนผลไม้อ่อน คุณลงทุนไป คุณก็ขาดทุน ถ้าคุณเอาไปขายลูกค้าคุณก็เสียลูกค้า ลูกค้าก็บอกซื้อผลไม้ร้านนี้ ไม่สุก ซื้อหมูร้านนี้เน่าซื้ออาหารทะเลร้านนี้ไม่สด อ่า เซียนพระเนี่ย ถ้าคุณดูไม่เป็นไปโดนพระเก๊ คุณก็ต้องขาดทุน แล้วถ้าคุณยังเอาพระเก๊ ไปขายลูกค้าคุณก็เสียลูกค้านั่นเอง พระเก่งพระเก่าซื้อหมดเห็นมาแล้วชัดเจนขอบคุณครับนะคุณเซียนสอนจรยุทธ์อ่า ครับคือเซียนพระที่เขาพระแท้เนี่ยเขาเช่าอยู่แล้วประเด็นคือเราอะหาพระแท้ไปได้หรือเปล่า หนึ่งเรื่องนะ สอง รายได้จากเซียนพระคือรู้ระยะ อ่ารู้ระยะว่าขายได้เท่าไหร่ แต่ถ้าจะพิเศษกว่านั้นคือรู้จักคนซื้อพระสายนั้น ที่ซื้อแพงกว่าคนอื่น สวัสดีครับพี่บ้านเจี๊ยบพนิดานี่เจ๊เจี๊ยบ ช่างทำผมมือหนึ่งของราชบุรีพี่สาวผมหรือเปล่า อ่ารายได้จากเซียนพระคือหนึ่งหาพระแท้ได้ อ่าดูพระเป็นหาพระแท้ได้ เมื่อมีพระก็มีลูกค้าครับ ถ้าไม่มีพระไม่มีหน้าพระสร้างลูกค้าไม่ได้ นะแล้วพระแท้ปล่อยเช่า ถ้าคุณซื้อได้ในราคาที่ ไม่ตึงไม่เต็ม คุณแบ่งปล่อยเช่าได้ถูกลูกค้าคุณก็เยอะ นึกออกไหมครับ เมื่อลูกค้าคุณเยอะคุณไปเจอลูกค้าที่ดีที่ซื้อง่าย ประทับใจเนี่ยอัธยาศัยคุณประทับใจในพระเครื่องของคุณว่าหายากและสวย คุณก็จะ มีรายได้ โดยง่าย อ่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ผมไม่รู้ว่ามีเซียนพระคนไหนมาบอกหรือเปล่า หลายหลายมุมคุณเจอซื้อฟลุก ซื้อฟลุก คือมันเป็นอย่างนี้ครับ สมัยก่อนน่ะเซียนพระ ถ้าจะได้รับยอมรับในสายตา ว่าเฉียบคมรู้จริง ในกลุ่มเซียนพระด้วยกันคือต้องซื้อถูก แล้วฟลุกขายได้แพง อันนั้นมันเป็นการยอมรับในหมู่เซียนพระ ว่าดูเป็น ซื้อฟลุกได้บ่อย แต่การซื้อฟลุกอะคือไปซื้อในสนามนะ ซื้อตัดเซียน ไม่ได้หลอกชาวบ้านนะ อ่าไอ คนก็คิดว่าไอการซื้อฟลุกซื้อถูกเนี่ยไปหลอกชาวบ้าน ซื้อฟลุกเนี่ยคือซื้อในสนามพระ สามารถเดินออกสนามพระในยุทธภพของตลาดพระแล้ว ซื้อฟลุกได้ แล้วขายได้แพงชื่อเสียงจะโด่งดัง โอ๊ยไอเนี่ยคนอื่นดูไม่ซื้อไอเนี่ยไปซื้อมาแล้วเซียนใหญ่มาซื้อมาห้าพันขายไปแสนห้าอย่างเงี้ย เรื่องลือได้รับการยอมรับว่าสายตาเฉียบคม อ่านะอันนั้นตัดออกไปเอาว่าเซียนพระแบบมาตรฐานก็คือหนึ่ง หาแท้ได้บ่อยได้พระบ่อยได้พระมาก อ่าก็ มีกำไรจากพระเพราะซื้อได้สินค้าได้เยอะ ก็ปล่อยเช่าได้เยอะก็มีกำไรคูณต่อชิ้นก็เยอะ กับ เก็บแล้วขึ้น อ่า เซียนพระที่ มัก ใช้คำว่ารวย คือเก็บแล้วพระขึ้น อันนี้ยืนยันการันตี ขายเก่ง คุณเห็นคนขายพระเก่งคนไหนรวย ความรู้ไม่ต้อง ขายเก่งไม่ใช้ได้คนขายเก่งผมเห็น ก็ยังวุ่นวายกับชีวิตกันหมด อ่าจริงๆแล้วคนดูเป็นแล้วคัด เก็บ อย่างผมเนี่ย ถ้าผมซื้อพระนะ ห้าสิบองค์ แล้วผมขายไปสี่สิบองค์ผมได้ทุนคืนแล้วเนี่ย สิบองค์ที่เหลือผมเก็บยาวเลย สวัสดีครับ เพราะอะไรพระไม่มีทุนไง อ่า นะเซียนพระเนี่ย เก็บพระได้ เพราะเซียนพระไม่ได้มีเงิน เป็นถุงเงินถังเหมือนเศรษฐี เศรษฐีเนี่ยเขามีธุรกิจ เขาแบ่งกำไรจากธุรกิจมาเก็บพระ เป็นทรัพย์สมบัติ ก็เหมือนเขาซื้อที่ อ่าก็เหมือนเขาซื้อทองก็เหมือนเขาซื้อที่เขาซื้อกองทุนน่ะเหมือนกัน นะเศรษฐีเหล่านี้ก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อพระ เป็นทรัพย์สมบัติ เศรษฐีเขามีเงินถุงเงินถัง อ่า นะครับแต่เซียนพระเนี่ย ไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ต้องหมุนตลอด เพราะอะไรก็ไม่ได้มีธุรกิจเหมือนเศรษฐีนี่ มันก็บอกโอ้โหอยากเป็นเซียนพระเหมือนโอ๊ตจังเลยผมบอกว่าโถพี่ถ้าผมมีโรงงานเหมือนพี่ผมไม่เป็นเซียนพระหรอก อ่าเพราะเวลาของนักธุรกิจเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งอ่ะเขาได้เป็นหมื่น เป็นแสน เขาก็เก็บรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาแบ่งเช่าพระ แล้วเขาจะเช่าพระจากใครเขาก็ต้องเช่าพระจากเซียนพระ อ่าซึ่งนักสะสมพระเหล่านี้ เขาดูเป็นด้วย พอเขาดูเป็นอ่ะเขาก็จะดูได้ว่าเซียนพระคนไหนมีหน้าพระแท้ นะ เศรษฐีที่เขาเก็บพระ เห็นป่ะผ่านไปสิบปีพระขึ้นเท่าตัวแล้ว นะผ่านไปสิบปียี่สิบปีโอ้โหพระขึ้นมหาศาลบางองค์ซื้อห้าพันตอนนี้เป็นห้าแสนก็มี นะเซียนพระก็เหมือนกันเซียนพระที่ร่ำรวยคือเขาจะเก็บพระไว้ส่วนหนึ่ง คุณเคยเห็นเซียนพระคนไหนไม่มีพระเก็บมั้ง ที่รวยๆอ่ะ หลับตาแล้วคิดตามผมนะ เซียนพระ ชื่อดังมีตังมีทรัพย์มากล้วนมีพระเครื่องเก็บเป็นทรัพย์สมบัติ มันก็เลยย้อนกลับว่าแล้วทำไมชาวบ้านเก็บพระแล้วไม่รวยเหมือนเซียนพระคือคุณเก็บไม่ได้แท้ ถ้าคุณเก็บได้แต่พระแท้คุณรวยแน่นอนครับ ใช่ปะในขณะที่เรามีพระเราอยากขายเราอยากขายเราอยากขาย แต่คนที่ร่ำรวยกับพระเครื่องเขาอยากเก็บเขาอยากเก็บเขาอยากเก็บ แต่เขารู้ข้อมูลไงว่าอะไรเก็บแล้ว ไม่ลดคุณค่าแล้วจะเพิ่มมูลค่า เซียนพระเขารู้ได้ยังไงก็เซียนพระเขาเห็นทุกวัน ว่าพระอะไรอะที่มีคนซื้อตลอดซื้อตลอดซื้อตลอดซื้อไม่หยุด เซียนพระเขาศึกษาประวัติเขารู้ข้อมูลนี่ว่าหลวงพ่อไหนเก่งแต่ของท่านยังไม่แพง อันไหนเก่งแต่ของท่านยังไม่แพงเซียนพระรู้ข้อมูลเซียนพระจึงคัดพระเก็บอย่างถูกช่องถูกทางถูกหลวงพ่อ เศรษฐีก็เหมือนกัน เศรษฐีหรือคนมีตังก็แบ่งเงินมาเก็บพระ เศรษฐีที่เก็บพระแล้วประสบความสำเร็จคือเขาก็เลือกเก็บ พระที่เขารู้สถิติ พระที่ยอดนิยม อ่าพระเครื่องชนะเงินเฟ้อครับ อ่าอันนี้ผมบอกเลยพระเครื่องชนะเงินเฟ้อ นะครับ นั่นแหละ อ่า ต่างกันไหม เศรษฐีที่เก็บพระเขาดูพระเป็น เขาศึกษาก่อนเขาจึงรู้ว่าคนไหนคือเซียนตัวจริงคนไหนคือเซียนหลอกลวง ไม่ต้องห่วงเลยเซียนพระเนี่ยถ้าเขาเป็นเซียนจริงๆอ่ะ เขาจะคัดพระเก็บแต่พ่อค้ามันดูพระไม่เป็นมันไม่รู้ข้อมูล ก็ไป ไม่ได้ซื้อเองด้วยอ่ะ ถ้าซื้อเองก็แบ่งถูกได้ ดูไม่เป็นซื้อเองไม่ได้ ต้องไปผ่านขอรับประกันจากเซียนก็ต้องโดนเต็มข้อก็ต้องโดนเต็มแข้งก็ต้องโดนราคาสูง นี่จึงเป็นเหตุให้ พ่อค้าพระ อยู่ในวงการนี้ได้ไม่นาน ไม่รวยจริง อาผมใช้คำนี้แต่เซียนพระ ที่เขาดูเป็นไม่โดนพระเก๊ซื้อเอง ซื้อเองก็ไม่ต้องโดนแพง เนี่ยมีทรัพย์รวยจริง
เด็ดเลยเด็ดเลยบอก
เด็ดเลยนี่คืออะไรลูก
ไม่มีน้ำผึ้งเด็ดเลย
ไม่มีน้ำผึ้งเลยมะนาวล้วนๆร้อนไหม
ลอง ลองดูไม่ร้อน
มะนาวกับเกลือไม่มีน้ำผึ้งเลยวันนี้ อ่ะ นี่แหละครับรายได้ของเซียนพระ นะคนเล่นพระคุณไปดูโปรไฟล์เลย คนที่เล่นพระผ่านไปห้าปีสิบปีรวยขึ้นมาได้เนี่ย รวยจริงๆนะคือมีพระเก็บ เห็นไหมมีกำไรก็เก็บไว้ซื้อมาสิบองค์ขายแปดองค์ไม่มีทุนก็เก็บไว้ นั่นล่ะ มันต่างจากพ่อค้าพ่อค้าเนี่ย ซื้อพระเองไม่ได้ซื้อรับประกันจากเซียนก็โดนแพง แพงเสร็จก็จะต้องไปขายลูกค้าให้แพง แล้วเมื่อก็ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้บอกเล่าเก้าสิบไม่ได้ จะทำยังไงจะให้เป็นพ่อค้าพระได้ก็สร้างโปรไฟล์ไงครับ โชว์บ้านโชว์รถ สร้างสถานการณ์ว่าเราเนี่ยเป็นเซียน เขาหลอกเศรษฐีไม่ได้ เขาหลอกคนดูพระเป็นไม่ได้ เขาหลอกได้เฉพาะคนดูพระไม่เป็น แล้วก็ ผมขายก็ไม่ได้ใช้ตังค์ด้วย เพราะคนดูพระไม่เป็นเดี๋ยวเขาก็เบื่อ พอเดี๋ยวเขาก็เบื่อเดี๋ยวเขาก็คืน ก็คนดูพระไม่เป็นอ่ะ หลอกคนดูพระเป็นไม่ได้คนดูพระเป็นรู้เลยจะซื้อแบบนี้สามแสนโอ้ซื้อที่นี่แสนห้าเอง คุณนึกออกไหม อ่าพักนะที่แบบว่าไม่ได้แท้ อ่าคุณหลอกขายเฉพาะคนที่ดูพระไม่เป็นเศรษฐีเขาดูพระเป็นไอ้ที่ไม่แท้มีบกมีบัตรเขาก็ไม่ซื้อ นั่นเลยพ่อค้าพระจึงมักอยู่ได้ไม่นาน คุณก็หลับตานึกว่าคุณเห็นใครมาบ้างอ่ะพ่อค้าพระมาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วไปอ่ะ แต่เซียนพระที่อยู่ได้อย่างยาวนานเนี่ย คุณก็จะเห็นอีกแหละว่ามีใคร ใช่ไหม เห็นป่ะเซียนพระที่เขาอยู่ได้อย่างยาวนานเพราะว่าเขาไม่โดนเก๊ เขาไม่โดนคืน คืนเขาก็มีความสุขเพราะว่าเขาก็ราคาที่เขาปล่อยเช่าอ่ะ เป็นราคาปกติ เขาจะไปขายที่ไหนก็ได้อีกแหละ มันต่างจากพ่อค้าซื้อเองไม่ได้ดูเองไม่เป็นก็ต้องโดนแพงแล้วก็ต้องไปขายให้แพงกว่า แล้วขายให้แพงกว่าก็ขายคนเป็นไม่ได้เพราะคนเป็นเขาไม่ซื้อแพงก็ต้องไปขายคนไม่เป็นแล้วคนไม่เป็นเนี่ยเขาก็เบื่อแล้วคุณจะไปขายยังไงอ่ะคุณก็บอกว่าเก็บแล้วมันจะขึ้นเก็บพระแล้วดีพอเวลาเขาซื้อแพงเกินจริงแล้วเขาไปลองขายดูแล้วมันขายไม่ได้เขาก็ต้องคืนก็ไม่ได้ใช้ตังค์ นี่จึงเป็นสาเหตุให้พ่อค้าพระอยู่ได้ไม่นานต่างจากเซียนพระ อืมมีอะไรสงสัยไหมครับ น้ำผึ้งเซเว่นมีขายนะโอ
นะ ได้ผมซื้อให้พรุ่งนี้
น่าจะบอกว่าไม่ซื้อแต่ไปตีเอง
เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็อร่อยนะโน้ตอย่างนี้ก็อร่อยนะ
อร่อยหมดนะครับ อ่ะมีใครมีคำถามอะไรไหม ถ้าอย่างนั้นน่ะสำคัญที่สุดคือต้องดูพระให้เป็นการดูพระให้เป็นคือการเห็นของจริงให้มาก พี่บอกวิธีการดูอันนั้นหน่อยบอกวิธีมันไม่มีหรอกครับ จริงๆพระเครื่องเนี่ยต้องเห็น เห็นให้เยอะ อยากจะเป็นราคารู้ว่าเล่นเท่าไหร่คุณสังเกตไหมผมไม่เคยตอบผมให้คุณดูผมแบ่งปัน เมื่อคุณดูผมแบ่งปันน่ะ คุณก็จะรู้ว่ามีคนซื้อเท่าไหร่ ถามว่าทำไมคุณถึงชอบพระมาให้ผมเช่า เพราะเขาเห็นราคาที่ผมปล่อยเช่าแล้วเขาก็เอามาแบ่งปันให้ผม แล้วพระแท้ผมมีราคา ผมดูเป็นอ่ะผมซื้อพระแต่ละคนอ่ะ ถ้าพระคุณแท้ไม่ถึงห้านาทีคุณรับเงินสดแน่นอน
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์